คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรัก
ไง เครียดเหรอวันเนี้ย ยังไงอยากหลับตั้งแต่ห้าทุ่ม เฮ้ย ไม่เจอกันตั้งนาน แล้ววันนี้ไม่ต้องอยู่กับอีกระเทยแก่นั่น
ถ้ามึงปากหมาแบบเนี้ย ถ้ามาเจอกัน ไม่ต้องเจอก็ได้นะ
อะไรของมึงเนี่ย แซวนิดแซวหน่อยไม่ได้เลยซีเรียสอะไรวะเนี่ย
นี่แก้ว
เครียดเหรอ ไม่ต้อง บอกมาคิดเรื่องอะไรมันหลายเรื่องขนาดนั้นเลยหรือไง
ก็หลายเรื่อง
เอางี้ วันนี้ กับเรา เห็นปะ ทำให้หายเครียดเอง รับรอง ดีขึ้น จริง
ทำอะไรอยู่เนี่ย แกโกรธฉันปะเนี่ย อยู่ไหน ตอบหน่อย มีอะไรก็คุยกันดีๆ อย่างเงียบ
เฮ้ย ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ ฝากดูแก้วด้วย
พอช
มาได้ไงเนี่ย
ตามกลิ่นมามั้ง ต้องถามเธอมากกว่าว่ามาอยู่นี่ได้ไงดีต้นข้าวอ่ะ หายทั้งวันเลย
เรื่องผม
เรื่องของผมพูดง่ายเนาะ พอไม่ต้องกินแล้วพอพอแล้วไม่ต้องกินไม่ต้องกินแล้วพอมันเยอะแล้วเมาแล้วไม่ได้ เมาแล้วพอ
พี่ พี่ยุ่งกับผมทีดิ
ไอ้พอดทำอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เมามากแล้ว
กินไม่ได้เบียร์
พอดกลับบ้าน
ไม่กลับ
กลับบ้านพอด
ผมไม่กลับ
กลับเดี๋ยวนี้
ผมไม่กลับ
ไอ้พอด
พี่มายุ่งกับผมทำไม
อะไรของมึงเนี่ย มันบอกว่าไม่กลับมึงไม่ได้ยินเหรออีกระเทย
กูจะพาพอดกลับมึงเลยอย่าเสือกออกไปปล่อยมือพอด
ไม่เฮ้ยพี่อย่ามายุ่งกับผมผมขอร้อง
อีต้นข้าวปล่อยมือและถอยออกไป
มึงจะเอาอีกแก้วไหมล่ะ
ก็ลองดูสิ เบียร์กับมือของกูมึงจะได้รู้ว่าอะไรที่เจ็บกว่า ออกไป ถอยไป มึงจะลองดีกับกูเหรอ ได้เลย มึงสาดกูตบ ปล่อยมือพอด ปล่อย ถอยกลับ
ปล่อยผม เดินเองได้ ไม่ต้องมาจับ
ไปกลับ
ปล่อย
กลับ
ปล่อยกู บอกกลับบอก
ดื้อจัง
ปล่อยกู
ดื้อจังวะ เฮ้ยกลับบ้านได้แล้วเมาแล้ว
กูไม่เมา กูยังไหว
สภาพแบบนี้ไหวอะ ไหวอะไรยืนยังไม่ตองเลย
มึงเลิกยุ่งกับกูสักทีได้ปะ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ หมายความให้เลิกยุ่งเรื่องไหน
ทุกเรื่องอะ เริ่มจากเรื่องนี้ก่อนเลย วันนี้กูอยากจะกินเหล้า เพราะฉะนั้น กูจะทำอะไรมันก็เรื่องกู ไม่ต้องยุ่งได้ปะ
พอด มึงโกรธอะไรพี่ขนาดนั้นน่ะ พี่แค่เป็นห่วงแกนะเว้ย
แล้วพี่จะเป็นห่วงผมทำเชี่ยอะไรวะ กูกับมึงไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อย เราเลิกทำตัวเป็นเมียกูสักทีเถอะ กูไม่ใช่ผัวมึง มึงเข้าใจไหมว่ากูไม่ใช่ผัวมึงแล้วก็ไม่มีวันเป็นไปได้ด้วย
พอพี่ขอโทษ
ทำไมพี่ทำงี้กับผมวะ อ้า เอาไป พี่แม่ง
สิ่งที่ให้เธอ ก็คือรักที่ดีที่สุด อยากจะให้เธอ ได้สัมผัสกับรักที่สวยงาม มีทฤษฎี มีทางไหนที่ดีก็พร้อมทำ ทุ่มเทไปทุกอย่างหวังจะได้จากเธอคือหัวใจ พยายามยังไงขนาดไหน ก็เหมือนใช่แต่แล้วไม่ใช่ ทำไป ก็เท่านั้น คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉันอยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มารักกัน คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับทุกความรักจริงๆก็ไม่รู้จริงๆว่าฉันต้องทำอีกสักเท่าไหร่
เอ้า นึกว่ากลับไปกับอีกระเทยนั่นนะซะอีก
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉันอยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้มารักกัน
พี่ขอโทษนะ ที่ตามเรามาดึกๆอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ พี่จะเรียกผมตอนไหนก็ได้ ผมพร้อมเสมอ งั้นผมไปล้างตัวก่อนนะครับ
วันนี้พี่ไม่อยากทำแบบนั้นอะ
แล้ว พี่อยากทำอะไรล่ะครับ
แค่อยู่เป็นเพื่อนพี่ก็พอ พี่ไม่อยากอยู่คนเดียว
ได้สิครับ พี่นาครับ
เมื่อไรรักนี้จะไม่เจ็บปวดเมื่อไรรักนี้จะเป็นความสุข ให้ กัน
โอ้โห เดี๋ยวนี้ถึงกับรับโปรโมทเว็บพนันเลยเหรอวะ จะลงตลาดล่างเลยว่างั้น
ก็คงได้ connection มาจากอีต้นข้าวนั่นแหละตั้งแต่คบกับอีเนี่ยพากันลงต่ำตลอดเลย
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความ